โตเร็วจริงๆค่ะน้องข้าวหอมแม่ค้าตัวน้อยๆล่าสุดโตเร็วมากทำเอาชาวเน็ตใจละลายเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กน้อยที่น่ารักมากๆค่ะน้องข้าวหอมลูกหนูน้อยเป็นแม่ค้าที่ขายปลาทูขวัญใจโซเชียลสร้างยอดขายแบบน่าทึ่งด้วยลีลาการพูดตอบโต้กันไม่ธรรมดาเลยอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะต้องบอกว่าอำเภอนี้เนี่ยนอกจากจะมีดารานักแสดงอยู่มากแล้ววันนี้มาพบกับดวงดาวใหม่ที่เกิดขึ้นมาทั้งเก่งและมากด้วยความสามารถกลายเป็นที่น่าสนใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็นกันจำนวนมากค่ะทั้งนี้สาวน้อยของเราเนี่ยก็ได้เป็นที่ทราบกันแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งจริงๆสำหรับน้องข้าวหอมคนสวยผู้สื่อข่าวทราบเรื่องราวของหนูน้อยสี่ขวบที่สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลก็ลงพื้นที่ไปเลยละค่ะไปที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิไปพบกับทางครอบครัวพบกับหนูน้อยในวัยสี่ขวบได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับแม่ของน้องข้าวหอมค่ะนางสมควรชมภูษาอายุสี่สิบสามปีแล้วก็คุณพ่อนายพยุงชมภูษาสี่สิบสี่ปีเล่าถึงความอัจฉริยะของน้องข้าวหอมก็คือฉายาน้องข้าวหอมคนสวยเป็นเด็กวัยสี่ขวบค่ะที่เกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาวน้อยของเรานี้มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดเพราะว่าเห็นจากที่แม่เนี่ยขายบ่อยจนหลังๆมาตัวเองสามารถเลียนแบบและทำได้ในตลาดนัดนี้ก็จะได้เห็นสาวน้อยของเรามานั่งขายของทุกวันเสียงเนี่ยเจียวจ้าวกันเลยทีเดียวละค่ะคุณแม่ของน้องข้าวหอมเองเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าครอบครัวมีพี่ชายอีกหนึ่งคนนะอายุห่างกันสิบหกปีในช่วงที่ตั้งครรภ์น้องข้าวหอมคุณพ่อคุณแม่ในช่วงนั้นเนี่ยมุ่งแต่การขายจนมาทราบภายหลังว่าตั้งครรภ์น้องได้สี่เดือนแล้วจึงเป็นความกังวลมากๆก็ไปฝากครรภ์แบบพิเศษหลังจากที่น้องข้าวหอมเกิดมาตัวน้องข้าวหอมส่วนในเรื่องของความสามารถของน้องจะมีผลจากการที่น้องเนี่ยได้ผ่านมาแล้วก็คุณแม่เองเนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่นะเพราะคุณแม่เองก็สังเกตน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้เห็นเลยว่าน้องข้าวหอมเนี่ยพูดได้ก่อนจะคลานเสียอีกพอน้องเริ่มพูดได้ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงการพูดที่เกิดจากความจำที่น้องได้ฟังเพียงไม่กี่ครั้งและจากการที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องมีอาชีพค้าขายจึงจำเป็นจะต้องพาน้องข้าวหอมคนสวยไปด้วยทุกที่เลยทำให้สาวน้อยของเรามีความจำจากการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะทำให้ได้เห็นเลยแหละค่ะว่าครอบครัวเองเนี่ยดูแลน้องดีมากๆน่ารักจริงๆเวลาผ่านไปสาวน้อยของเราตอนนี้น่ารักเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วแหละค่ะเรียกได้ว่าน่ารักสมวัยจริงๆจะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ